กล้วยประหยัดกล้วยจรจัดตัดได้ก็ได้คือกัน โอ้ ยาความเลย โอ้สุดยอดครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบหนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านครับ นี่ครับเก็บผลผลิต แล้วก็มาหาอยู่หากินครับ เปียงเข้าว่ากล้วยจัด ปกติเขาสิ เห็นเฉพาะ หมานะครับอยู่ถนนหนทางแล้วเป็น ที่ว่าเพื่อนเอามาทิ่ม น้ำกองขยงขยะครับว่าวันนี้เขาจะมาเบิ่งกล้วยจรจัดห่านครับนี่ โมแห้งดีครับกล้วยจรจัดนี่ น่าจะเป็นกล้วยพันธุ์ดีครับเดี๋ยวอนุรักษ์กล้วยจรจัดไป ต่อไปครับโอเคครับเดี๋ยวก่อนเขาก็มีเสียมน้อยนี่แหละ นี่ครับลักษณะต้นนี่ ได้ครับผมว่าอาจจะเป็นกล้วยดีเลยล่ะ มีคนเอาเรามาถิ่มไว้ โอ้งามอยู่เด้พูดครับ นี่ครับกล้วยจัด ใครอยากเห็น เพราะว่าปกติมาถ้าเป็นมาจรจัดเขาจะมา ถนนหนทางข้างทางข้างยัง ไรคนดูแลเดี๋ยวมื้อนี้เขาก็สิมากล้วยดูแลครับกล้วยจรจัด หนึ่ง นี่ครับอีกต้นหนึ่งกล้วยจรจัด ใครเห็นก็ไม่ใหญ่ครับมื้อนี้เขาจะเอาไปดูแลแล้ว เดี๋ยวโตนแล้วครับ โอ้ออกหักเลย หักแล้วครับ ผมว่ากล้วยบ่ธรรมดาครับกล้วยพันธุ์ดีอยู่ ปะกล้วยจรจัดเขาไปปลูก เรารักกล้วยพอดีกล้วยจรจัดโอเค นี่เอาครับ นี่จะมาปลูกกล้วย จรจัดครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งครับในการ ดินนะครับเนี่ย ใบเกษตรนี่มีธาตุไนโตรเจนสูงเลยครับผู้ชม เดี๋ยวเขามาเบิ่งนะครับว่ามันสิแมนเดี๋ยวผมจะเอาอันเป็นปุ๋ยแล้วกันนะครับเนาะของฟันสำหรับการปลูกกล้วยจรจัดของเราครับ เอา ปลูกง่ายๆครับไม่ต้องคิดอย่างไร เอานี้ กล้วยจรจัดเนาะ ถ้าดีเดี๋ยวท่านผู้ชมท่านใดเข้ามาเบิ่งคอมเมนต์นะครับถ้ากล้วยมันจะเป็นกล้วยพันธุ์ ผมจะส่งให้ฟรีๆเลยครับกล้วยพันธุ์ดีเนาะกล้วยจรจัดกล้วยจร มันก็คือเป็นการอนุรักษ์อย่างหนึ่งครับที่ว่าคนอาจจะไม่เห็นครับเขาสามารถที่เอามาปลูก ไว้อย่างเขา มันเป็นคุณค่าได้ครับโอเคครับตัดใบก่อนตัว นี่ละ
ฝนตกพอดี
โอ้ฝนแม่ คุณละ หุ่มพำหุ่มพำอยู่เอา นี่ละ เอาเนาะเดี๋ยวก่อนนี่เดี๋ยวค่อยเกิดเด้อ เอาก่อน ปลูกเลย กล้วยตอน ง่ายๆครับไม่ต้องปลูกยากไม่ต้องคิดอย่างไร เอ้ย ก่อนอันนี้เขา ได้ไปหา เก็บผักเก็บหญ้าแล้วเขาไปเพาะกล้วยอยู่น้ำถนนหนทางนะครับแล้วที่นี่เขาก็มาปลูกไว้ ว่ามันเป็นกล้วยอย่างครับเขาผมก็ร้อนเล่าขึ้นว่า เขาสีไงเรากล้วยอย่างครับมาเบิ้งครับ กล้วยอันนั้นกล้วยจรจัดนะครับผมเอิ้นกล้วยจรตั้งเพื่อไหมครับ โอ้ยเหรอคักกันยังครับเป็นกล้วยหอมเนี่ยครับ กล้วยหอมพันธุ์ดีเด้อล่ะครับนี่ ต้นก็บ่สูง นั่นสุกแล้วเขาสิได้กินแล้วกล้วยจรจัดเขาอ่ะ นี่สุกแล้วครับ กล้วยจรจัดโอเคมื้อนี้เราสิตัดกล้วยจัดได้จากหวี จักหวี 1 2 3หวี แค่นี้ก็โอ้หน่วยใหญ่นะ บ่น่า อันพี่น้อง เห็นต้นกล้าไม้กล้าหยังน้ำหนทางถนนทางนะครับเด้อเอาก็อย่าแต่มองข้ามอาจจะเป็นของดีก็ได้ครับถือว่านี่เป็นวันนี้เราจะ จัดการกล้วยจรจัด กล้วยจรจัดที่ไม่ใช่กล้วยประหยัดกล้วยจรจัดตัดได้ก็ได้กัน โอ้
หักไป
อ่านครับโอ้หักเลย สุก ตามวีครับต้องงามงามงามนะ
ไปแล้ว
โอ้งาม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 
ลูกค้าเคลียร์
ฮะ
ลูกค้าเขาเอิ้น
สุกคาเคลียร์ความเลย โอ้ยอดครับโอเคพอแล้วละ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ